สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับ Wall Street Observe ทุกวันศุกร์ครับเวลา 20:30 น.กับท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางท่านผู้ชมได้รับฟังข่าวสารที่ผมกับท่านนาวาอากาศเอกสำริด รายงานสถาบันทิศทางไทยรายงาน โอ้โหหลายท่านก็บอกว่าอุปันเหลือเกินสงครามโลกครั้งที่3ดูไกลตัวเหลือเกินผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ครับสำหรับท่านที่มีความรู้ภาษาต่างประเทศดีพยายามไป search ไปหา นะครับ ข่าว ท้องถิ่นสำนักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในยูเครนเองในรัสเซีย ในอิสราเอลนะครับในตะวันออกกลางหรือในสหรัฐอเมริกาและยุโรป อย่าฟังแต่สำนักข่าวหลักครับ ท่านผู้ชมครับท่านจะเห็นภาพของสงครามชัดเจนขึ้น เหมือนที่ท่านนาวากาศเอกสำริดและทีมข่าวของสถาบันทิศทางไทย พยายามประมวลมาเนี่ยครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์มันร้อนแรงจริงๆนะครับที่รัสเซียกับยูเครนวันนี้สหรัฐนาโต้เปิดไฟเขียวแล้วให้ยูเครนโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้แน่นอนครับไม่ใช่เปิดไฟเขียวอย่างเดียวนั่นหมายความว่าส่งอาวุธลูกยาวขีปนาวุธไปให้ทางฝากฝั่งตะวันออกกลางนะครับอิสราเอลสหรัฐบอกว่าเฮ้ยคุยกันก่อนอิสราเอลไม่ฟังตอนนี้ระดมหนักกำลังทหารและอาวุธประกาศหลังจากที่ปะทะกับอียิปต์ตามแนวชายแดนแล้วจะโจมตีเลบานอนโอ้โหร้อนจริงๆครับลองหาข้อมูล และ ติดตาม Wall Street Observe จะเห็นภาพรวมได้แต่ก่อนจะพบกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินนะครับขายของนิดครับสำหรับซิโยอิที่ขาดไปนะครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วขายดีจริงๆท่านใช้แล้วนะครับมันเห็นผลได้อย่างรวดเร็วหายคันศีรษะรังแคหยุดนะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ย แบบผมเนี่ยจากผมขาวโพลนมาก่อนก็จะเริ่มค่อยๆดำขึ้นมานะครับแล้วก็ สำหรับผมอ่อนก็จะขึ้นมาเรื่อยๆซิโยอิเซรั่มบำรุงผมบำรุงหนังศีรษะเป็นสูตรที่ลูกสาวผมไปร่วมปรึกษารือกับด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรทำจากสมุนไพรแท้นะครับคิดค้นทำออกมาเสร็จมาทดลองกับหัวพ่อเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมจำได้นะครับในยุคสมัยก่อนผมเนี่ยตัดผมสั้นสองข้างนี่เถิกก็ไปหมดตรงกลางก็เป็นไข่ดาววันนี้นะครับผมอ่อนๆขึ้นเต็มหัวดกดำกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งหนึ่งครับช่วยกันสนับสนุนรายได้ทั้งสิ้นไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพื่อสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยให้มีกำลังที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปกลับเข้าสู่รายการครับท่านผู้ชมครับ ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ ไปดูสถานการณ์ ที่ยูเครนรัสเซียก่อนเลยครับ เรื่องที่สหรัฐนาโต้ ไฟเขียวพร้อมส่งขีปนาวุธ ให้ยูเครน ให้โจมตีรัสเซียได้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไปถึงไหนครับท่านนาวากาศเอกสำริดครับ
คือก็ต้องตอบว่าขณะนี้นี่นะครับ เรื่องที่การที่สหรัฐและก็ชาตินาโต้และหลายประเทศนี่นะครับ ได้ให้ ยูเครนเนี่ยพูดง่ายๆไฟเขียวให้โจมตีเข้าไปดินแดนของรัสเซียได้นะครับ ก็และพร้อมให้อาวุธด้วยเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจมากนะครับ คนไทยก็ให้ความสนใจนะเพราะว่ามีสื่อช่องทางต่างๆก็รายงานกัน
ครับ
ใช้คำว่ามากพอสมควร และที่นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดสงครามนะครับ ระหว่างนาโต้กับสหรัฐและรัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะเต็มรูปแบบ หลังจากที่ทางนาโต้ก็จดๆจ้องๆนะครับ ให้ ยิงบ้างไม่ยิงบ้างหรือว่าพยายามจะให้อิสราเอลพยายามจะให้ยูเครนนี่ ชะลอการโจมตีลงไปต่างๆนานาแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับ ไฟเขียวเต็มที่นะครับ แล้วก็ให้อาวุธอย่างเต็มที่เพราะหนังสือถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ จุดเปลี่ยนจุดที่จะ บานปลายเป็นจุดที่จะส่งผลอะไรต่างๆมากมายกับสงครามในครั้งนี้ด้วยนะครับ
มันมาจากสาเหตุอะไรครับที่
อ๋อคืออย่างนี้นะครับ
จู่ๆนะครับนาโต้สหรัฐถึงไฟเขียวเนี่ย
สาเหตุสำคัญก็ อาจจะเนื่องมาจากว่า อันดับแรกเลยนี่นะครับคล้ายๆว่า สหรัฐนี่นะครับ ก็ได้ทุ่มเงินมาให้แล้วนะครับ ทุ่มเงินมาให้กับยูเครนแล้วเนี่ยมากกว่า 65,000 ล้านดอลลาร์อันนี้ก็ได้นำเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าการเมืองของสหรัฐตอนนี้ก็เริ่มจะมีความคล้ายๆว่านิ่งทางฝ่ายของเดโมแครตก็มั่นใจว่าทรัมป์นี่ก็คงจะ คล้ายๆว่าก็คงจะเพลี่ยงพล้ำนะครับเจอคดีไปก็คงจะลำบาก ก็ทำให้ทางเดโมแครตมีความมั่นใจก็เลยมาทุ่มเทให้กับด้านนี้มากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่ว่ารัสเซียนี่ได้ให้การคล้ายๆว่าโจมตียูเครนมาหนัก แล้วก็ ลุกคืบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดินแดนจนกระทั่งว่า ทางชาตินาโต้ก็ให้ความหวาดวิตกนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า คล้ายๆว่า ทางฝ่ายสหรัฐก็ดีนาโต้ก็ดีอาจจะประเมินว่าตอนนี้รัสเซียอาจจะมีความเพลี่ยงพล้ำหรืออาจจะมีความบกพร่องหรืออาจจะมีความอ่อนแอลงบ้างนะครับ ก็เลยคิดว่าตัวเองได้เปรียบนะครับ ก็เลย ที่จะให้ยูเครนตีกลับโต้กลับบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยช้าไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ และอย่างก็เกิดจากการที่ว่า สิ่งที่นาโต้ให้ไปกับยูเครนเนี่ยสนับสนุนไปเนี่ยครับปรากฏว่า พูดง่ายๆว่า ได้ผลมาเต็มที่นะครับได้ผลมาเต็มที่ และสำคัญก็คือตอนนี้ คือหลักๆก็คือว่าสหรัฐมาเองก็ธรรมชาตินาโต้ก็มีความเขาเรียกว่าฮึกเหิมกำลังใจและก็สมัครสมานสามัคคีกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยภาพรวมที่ว่าทำไม ทาง สหรัฐก็ดีนาโต้ก็ดีทำไมที่ต้องมีการโจมตี เพื่อให้ไฟเขียวให้ยูเครนโจมตีเข้ามาในดินแดนของรัสเซียนะครับ
ทีนี้การโจมตีเนี่ยแน่นอนครับมันต้องใช้อาวุธ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องใช้ขีปนาวุธต้องใช้ลูกยาว พวกนี้สนับสนุนอะไรให้กับยูเครนบ้างไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้โหครับต้องถือว่าสิ่งที่ เอางี้แล้วกันนะครับว่าสหรัฐนี่โอเคผมว่านอกจากจะให้เงินแล้วนี่นะครับ นอกจากว่าจะให้เงินกับทางยูเครนแล้วเนี่ย อาวุธนานาชนิดก็ให้มาเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆตอบไปนะครับ ทั้งจรวดนะครับไฮมาร์สนะครับ แล้วก็มีการระดมเครื่องบินอะไรเครื่องบินของซูต่างๆที่ของรัสเซียที่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับที่ว่าเริ่มที่จะมีการ เขาเรียกว่าปลดระวางไปเนี่ยจากชาติต่างๆที่เคยใช้ก็รวบรวมมาแล้วก็จะไปให้ยูเครนซ่อมใช้ให้ได้นะครับฝรั่งเศสก็ระดมโดรนก็ดีนะครับแล้วก็ผู้ฝึกทหารก็ดีครับไปช่วยที่ยูเครนนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเยอรมันนี่นะครับเดิมทีเนี่ยก็ มีการบ่ายเบี่ยงว่าจะไม่ให้จรวดนะครับที่มีพิสัยไกลนี่ไปให้กับยูเครนแต่ตอนนี้ก็ตัดสินใจว่าให้แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนผมนำเรียนเลยว่าเยอรมันเนี่ยก็บอกว่าให้จรวดไปนี่ห้ามให้โจมตีเฉพาะในเขตทหารแต่ตอนนี้แค่ว่า อาจจะวางเฉยนะให้โจมตีตรงไหนก็ได้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อิตาลีก็ ให้ขีปนาวุธ พิสัยกลางแล้วก็นะครับ เบลเยียมนะครับให้ F-16 19 ลำเลยนะครับ ตุรกีก็ให้โดรนบ้างนิดหน่อยให้เฉพาะโดรนนะครับ
F-16 นะฮะ
คือตุรกีให้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ย F-16 24 ลำโปแลนด์เนี่ยให้ทั้งจรวดให้ทั้งรถถังแล้วก็ผู้ฝึกสอนและอาจจะเป็นจุดพักของอาวุธต่างๆที่ส่งมาก็จะส่งให้ยูเครนต่อไปนะครับกรีกก็ให้ครูฝึกสอนนักบินนะครับอังกฤษนี่รถถังก็ให้ไปก็โดนรัสเซียเก็บหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้ อาจจะจรวดบางประเภทนะครับแล้วก็ทหารอาจจะเป็น แค่อาจจะเป็น ผู้แทรกซึมหรืออาจจะไปทางใต้ดินอะไรต่างๆก็ช่วยไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วอีกเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็เคยเรียนมาแล้วครับว่า6ชาติทะเลบอลติกก็ ใช้เขาเรียกว่าระบบการสื่อสารเดินทางต่างก็จับความเคลื่อนไหวของรัสเซียอันนี้คือภาพรวมนะครับของนาโต้กับสหรัฐที่ว่า
ครับ
ไฟเขียวให้ยูเครนเนี่ย โจมตีรัสเซียนะครับทีนี้คำถามว่าโจมตีอะไรบ้างใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้
การโจมตีของ
เนี่ย
พูดยังไงว่าการโจมตีของยูเครนนี่นะครับ ต้องเรียกว่า เริ่มโจมตีหนักนี่ประมาณมาสักแล้วประมาณสักสัปดาห์เศษนะครับ
ครับ
ประมาณสัปดาห์เพราะว่าอาวุธเริ่มมาแล้วนะครับ โจมตีเข้าไปยังจุดอันดับแรกคืออาจจะโจมตีเฉพาะในจุดที่ว่าเป็นดินแดนของแค่ว่าฝั่งตะวันออกนะครับที่ว่ารัสเซียยึดเข้ามาเนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่งไอ้ตอนนี้เริ่มตีเข้าไปโจมตีที่สำคัญเลยครับที่ล่าสุดก็คือว่าโจมตีเข้าไปที่ตั้งทางทหารของรัสเซียนะครับที่เราเรียกว่าเมืองเบลกรอดนี่นะครับแล้วก็เป็นฐานบัญชาการเป็นจุดรวมพลของรัสเซียที่จะส่งทหารเข้ามายูเครนอันนี้ยูเครนก็โจมตีเลยนะครับแล้วก็โจมตีเขาเรียกว่าเป็นหน่วยเป็นอาวุธป้องกัน อากาศยานชั้นดีของรัสเซียที่เราเรียกว่า S-300 S-400 โจมตีแท่นยิงด้วยแล้วก็แท่นปืนใหญ่เขาเรียกว่าท่อนปืนใหญ่โดยที่เคลื่อนที่โดยไม่ได้มีคนขับบังคับโดยระบบสัญญาณนี่นะครับ ที่หนักกว่านั้นก็คือว่า ถ้าจำไม่ได้นะครับผมก็เคยนำเรียนมาแล้วหลายครั้งนะครับว่า อาการโจมตีที่ไครเมียนะครับซึ่งยูเครนเนี่ยพยายามที่จะโจมตีจนกระทั่งว่าทางท่านผู้นำแล้วก็ห้ามมาปรามมานะครับแต่ตอนนี้ยูเครนก็โจมตีใหม่แล้วนะครับ โจมตีเขาเรียกว่าระบบสื่อสารระบบการป้องกันของที่ไครเมียนี่ค่อนข้างเสียหายไปเยอะมากนะครับทั้งฐานทัพทั้งท่าเรือทั้งโรงกลั่นน้ำมัน นี่คือเป็นส่วนหนึ่งครับที่รัสเซียเนี่ย ถูกโจมตีโดยอาวุธของชาติตะวันตกที่ส่งมาให้ในขณะนี้เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับก็ขอตอบคำถามแค่นี้ก่อนนะครับ
ผมใช้ข้อสรุปแบบนี้ได้ไหมครับจากที่ยูเครนตั้งรับมาโดยตลอดเนี่ย ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้รุกกลับถูกไหมครับ
คือการลุกกลับถ้าจะให้ประเมินนี่ก็เขาว่า อาจจะลุกกลับคือก็ลุกกลับเท่าที่ทำได้คือด้านอาวุธ ให้มันก็โจมตีไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่า รัสเซียก็ตอบโต้นะฮะรัสเซียตอบโต้นะยิงกระสุนปืนใหญ่ในวันหนึ่งประมาณ 2,000 นัดเลยนะฮะ ลูกกระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียเนี่ยผลิตได้ปีประมาณ3 ล้านนัดนะครับ ชาตินาโต้ผลิตทั้งหมดเนี่ยได้ปีประมาณล้านกว่านัดนะฮะ อเมริกาทั้งประเทศเนี่ยผลิตได้ปีประมาณ2
โอ้
ล้านนัดนะครับสู้รัสเซียไม่ได้นะครับเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่หรือเป็นอาวุธปืนใหญ่ขนาด150 มมเนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่ยัง ยันกันอยู่ในขณะนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่สิ่งสำคัญที่ต้องจับตาคือว่าถ้า ยูเครนยังโจมตีขนาดนี้จะทำให้รัสเซียนี่เคลื่อนที่มาลำบาก เคลื่อนที่ลำบากแล้วก็ถูกโจมตีในแนวหลังด้วยอันนี้ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วท่านปูตินก็ประกาศเมื่อสักในวัยนี้ครับประกาศล่าสุดเลยบอกว่า รัสเซียเนี่ยจะทบทวน นะครับ การที่จะไม่ใช้นิวเคลียร์เพื่อว่าจะอาจจะไม่ใจเย็นดังๆเช่นเดิมอีกต่อไปนะครับอันนี้พูดตรงๆนะครับ
และมีโอกาสขนาดไหนครับที่รัสเซียจะใช้นิวเคลียร์
คำถามนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ยากนะครับแต่ว่าผมก็จะขอตอบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับว่า อันดับแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่า ในเมื่อรัสเซียเนี่ยครับทุ่มเทมาเยอะมากมหาศาลมาก ผมว่าจะมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองครับในจำนวนอาวุธต่างๆที่ทุ่มเทไปนี่นะครับ ขีปนาวุธก็เป็นหมื่นลูกนะครับยิงไปเนี่ยครับลูกปืนนี่ ปืนใหญ่ยิงไปนี่เกิน10 ล้านนัดอันนี้เกินแน่นอนนะครับ ทหารอาจจะตายน้อยหน่อยนะครับอาจจะเสียชีวิตสักประมาณ 4-5 แสนคน ทางรัสเซียก็ประเมินแล้วว่าทางยูเครนเนี่ย สูญเสียทหารไปนี่เกินล้านคนแล้ว ตอนนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการ โต้กลับอย่างนี้แล้วก็ลุกไปอย่างนี้นะครับ ถ้ารัสเซียไม่ทำอะไรเนี่ย ปัญหาจะมีมาก ผมว่าอาจจะสะเทือนถึงเสถียรภาพของรัฐบาลรัสเซียด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่มีทางอะไรจะยันได้เพราะว่านาโต้ถ้าให้ผมประเมินตอนนี้นี่นะครับ นาโต้นี่ก็ คือเตรียมรุกกับรัสเซียด้วย เตรียมรบเลยนะครับซึ่งผมได้นำชี้แจงมาแล้วมาสัปดาห์ก่อนนะครับว่าการซ้อมรบนิวเคลียร์ตอบโต้กันมีมาเป็นยังไงบ้างรัสเซียก็เขาเรียกว่ากระสวนนะครับโดยการที่ว่า ต่อไปนี้นะครับจะให้อาวุธสำคัญสำคัญกับชาติต่างๆที่เป็นปฏิปักษ์กับทางชาติตะวันตกทั่วโลกเลยนะฮะอันนี้ก็เวลาที่เป็นข่าวกันมานะครับ
อ๋อ เขาเรียกว่า
แล้วก็ มีการแค่ว่าทางชาตินาโต้ก็มีแผนจะระดมทหารถึง 300,000 นายนะครับ
ครับ
เพื่อเตรียมต่อกรโดยเฉพาะนะครับอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น รัสเซีย ผมว่าตอนนี้เหมือนกับบีบให้ใช้นิวเคลียร์นะครับ พูดเบาๆก็คือนิวเคลียร์ยังกับพื้นที่ โอกาสเนี่ยเดิมที่เราก็ว่าสักประมาณ 10% 20% ผมว่าตอนนี้นี่ โอกาสที่จะใช้นิวเคลียร์เนี่ยมีถึง 50% นะครับเอาแค่ 50% พอนะครับ
สำหรับรัสเซียนะฮะ
นะครับ ครับครับ
ที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะถูกบีบบังคับให้ไปใช้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านประเมินแบบนั้น
ทีนี้ถ้าใช้นี่ผมก็ให้ประเมินว่า ต้องใช้ที่ยูเครนเนี่ยครับต้องใช้ที่ยูเครนนะครับเพราะว่า รัสเซียก็อาจจะยังไม่อยากรบกับชาตินาโต้นี่เราต้องดูสถานการณ์ต่อไปว่าทางฝ่ายยูเครนจะโจมตีหนักแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ารัสเซียไม่ใช้นิวเคลียร์ไม่กำราบให้เบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่ารัสเซียจะเพื่อจะตกในที่น่าลำบากนะครับที่น่าลำบากนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะครับ จากที่ประเมินดูนะครับ
ครับ
ครับ
กลับมาดูทางฝั่งตะวันออกกลางครับ มันเหมือนกับตอนนี้อิสราเอลบ้าเลือดอะ สหรัฐห้ามปรามก็ ไม่ฟังไม่สนใจแล้วนะครับไม่ เจรจาสงบศึกนะครับเพราะว่า ถูกโจมตีอย่างหนักเหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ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 
ประกาศ จะบุกเลบานอนนะฮะตอนนี้ ประกาศจะบุกเลบานอน
คือถ้าจะให้ถามตะวันออกกลางตอนนี้เป็นยังไงนี่ผมก็พูดได้เลยนะครับว่า โอกาสจะเกิดสงครามโลกนี่มีมินเมมากอันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมา ถามว่าเอาเหตุผลอะไรมาอ้างคือในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับว่า นักรบฮูตีนี่โจมตีอิสราเอลนี่ใช้คำมันหนักมากนะครับ โจมตีโดยหวังผลทั้งท่าเรือทั้งยิงเข้ามาในประเทศด้วยนะครับแล้วก็โจมตีเขาเรียกว่ากองหนุนของอิสราเอลก็คือกองเรือรบสหรัฐ โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินนะใครจะคิดว่าถูกโจมตีใช่ไหมครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับกันสื่อของทางตะวันตกอาจจะบอกว่าอาจจะไม่มีอะไรบ้างอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นสื่อของจีนนี่จีนออกมาบอกหมดเลยนะครับว่า เรือ บรรทุกเครื่องบิน USS นี่ถูกโจมตีแล้วก็ต้องลากมาซ่อมในขณะนี้จนกระทั่งถึงขั้นที่เรียกว่า ต้องกองเรือที่หลายๆชาติส่งมาอารักขา เรือสินค้าต่างๆที่ทะเลแดงนี่ต้องถอยกลับคือต้องกลับเลยนะครับต้องกลับเพราะว่าไม่มีเรือสหรัฐคุ้มกันต้องใช้เวลาอย่างนั้นก็ประมาณ2 สัปดาห์อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือว่า อิสราเอลเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่ครับปะทะกับอียิปต์มีทหารเสียชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็ที่ลาฟา คือผมจะไม่พูดถึงการรบที่ฉนวนกาซาครับเพราะว่าบรรยายไม่ไหวนะครับความเสียหายความอะไรต่างๆมันแค่แบบคือไม่อยากบรรยายนะครับ ทีนี้สำคัญก็คือว่าผมก็ได้ให้จับตามาซึ่งผมก็ได้เรียนกับทางคุณสัญญามาตลอดนะครับว่าจับตาทางฝั่งทางแถบเหนือระหว่าง นักรบฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลซึ่งตอนนี้รบกันหนักใช้คำว่ารบกันหนัก
ครับ
ที่ว่ารบกันหนักเพราะว่า โจมตีกันที่แล้วว่าแทบจะทุกวัน บางวันนี่โจมตีกันตลอด 24 ชั่วโมง อันนี้มีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ โจมตีนักรบฮิมาก็โจมตีถึงเขาเรียกว่าถึงเมืองหลวงคือเข้ามาในประเทศอิสราเอลลึกพอสมควรนะครับ ล่าสุดนี่โจมตีเข้ามาใช้จรวดเกือบ100 ลูกนะครับโจมตีเข้ามาแล้วก็ทำให้อิสราเอลนี่คือว่าต้องอพยพเขาเรียกว่าอพยพประชาชน ที่อยู่ในแนวชายแดนที่ใกล้ๆกับเลบานอนนะครับ เกือบแสนคนนะครับ 70,000 คนขึ้นไปนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาคือว่าเกิดไฟป่านะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่แห้งนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่แห้งใบไม้แห้งๆแล้วก็ถูกโดนเข้ามาก็ถูก แค่ว่าเกิดไฟไหม้ เฉพาะไฟป่าที่ลุกจากการโจมตีในครั้งนี้ในแผ่นดินของอิสราเอลเนี่ยมีกินพื้นที่เป็นหมื่นไร่เลยนะครับ
ครับ
มากทีเดียวนะครับ ผมว่าจะมากกว่าไฟไหม้เชียงใหม่ที่เรากำลังฮือฮากันด้วยนะครับเป็นหมื่นไร่แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วด้วยเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยทำให้อิสราเอลเนี่ยแค่ว่า
ครับ
เหมือนที่คุณสนธิยาว่าครับก็เต็มที่ ผบ.ทหารสูงสุดของอิสราเอลประกาศเลยครับว่าจะระดมกำลังสำรองอีก 50,000 นาย เพื่อจะโจมตีเลบานอนอันนี้พูดชัดเจนเลย ทีนี้ฝ่ายทางนักรบฮิซบอลเลาะห์ก็ประกาศเลยว่า เชิญนะพูดในภาษาชาวบ้านคือเชิญมาเลยไม่กลัวด้วยแล้วก็พร้อมจะรบกับอิสราเอล แล้วก็บอกเลยว่าอิสราเอลจะไม่มีวันชนะอันนี้ผมพูดตามที่ท่านประกาศมาแล้วว่า
ครับ
อิสราเอลจะไม่มีวันชนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องถือว่าตะวันออกกลางนี่เป็นจุดที่ล่อแหลม ยูเครนที่ยุโรปก็น่าหวาดเสียว ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมามโนหรือว่าจะมาปั่นเรื่องสงครามอะไรต่างๆแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งสื่อทั่วโลกแม้กระทั่งทางเราก็ทราบกันคนไทยก็เกิดขึ้นประเทศก็ทราบ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นจึงถือว่าจุดนี้ คือว่า ถึงวันนี้ก็เรียกว่า ถ้าจะพูดถึงการเกิดสงครามโลกหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่า อีก1 2 3อึดใจเนี่ยครับ คงจะมีอะไรที่พิเศษให้ได้เห็นกันบ้างนะครับขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
ถ้า อิสราเอลโจมตีเลบานอนจริง ท่านประเมินท่าทีของกลุ่มอาหรับต่างๆที่ว่าจะออกมายังไง
คือตอนนี้นะครับคือถ้าพูดถึงกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับผู้นำของรักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลของอิหร่านนะครับก็ได้มาเยือนเลบานอนนะครับ
ครับ
ก็ได้มาเยือนคือมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีการระเบิดสถานทูตสหรัฐที่เลบานอนด้วย เมื่อ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่นะครับ
อ๋อครับผม
ก็หมายความว่าทางซีเรียนี่พร้อมอิหร่านซีเรียนี่พร้อมนะครับ คือพูดง่ายว่าถ้ามีการโจมตีนี่พันธมิตรของ ที่เป็นปฏิปักษ์ของอิสราเอลนี่ คือจะขึ้นมาช่วยอย่างซีเรียอิหร่านเลบานอนนี่มาแน่นอนนะครับแล้วก็นักรบฮูตีอีก โลกอาหรับก็เคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหวคือถึงเวลาเมื่อสถานการณ์ผ่านไปนี่ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
และ ยิ่งล่าสุดยิ่งจีนยิ่งมีบทบาทมากขึ้นที่ประชุมกับผู้นำกลุ่มอาหรับต่างๆที่กรุงปักกิ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับอันนี้ยิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับว่าทำให้หลายประเทศมีความฮึกเหิมไม่กลัวสหรัฐนะครับอันนี้พูดตรงไปตรงมานะครับ
มั่นใจขึ้น
ครับ
แล้ว กลับมาประเทศไทยเราเนี่ยครับ มันรู้สึกว่าโอ้ย ปัญหาการเมืองภายในมันก็เยอะคือไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยผมแปลกใจมากว่าต้องเตรียมตัวต้องอะไรยังไงขณะที่
เนี่ยครับก็เป็นสิ่ง
ทั่วโลกเนี่ยเขาสั่งให้เตรียมตัวกันเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ ผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ถึงเวลานี้เนี่ยภัยของประเทศตอนนี้เนี่ยคงไม่มีภัยอะไรที่จะรุนแรงและก็หนักหน่วงเท่ากับภัยของสงครามซึ่งผลกระทบจากภายนอกนะครับ ผมก็เห็นก็มีแต่คนบอกว่าเรื่องเติมน้ำมันแพงน้ำมันแพงนะครับคือเราอย่าไปโทษปัจจัยเลยครับเราต้องโทษว่าปัจจัยส่วนหนึ่งก็มาจากสงครามนะครับต่างคนก็ต่างเร่งที่จะ ผลิตน้ำมันหรืออะไรต่างๆนะครับรัสเซียก็ลดราคาน้ำมันลงมานะครับเพื่อที่จะ หาทางที่จะระบายน้ำมันออกไปได้มากขึ้นนะครับฝ่ายกลุ่มโอเปกก็แข่งกันการต่างๆทั้งหมดนี่คือผลมาจากสงครามทั้งสิ้นนะครับเราอย่าเพิ่งไปมองแค่จุดโน้นจุดนี้อะไรต่างๆผมว่า นี่เป็นเรื่องสำคัญที่กระทบถึง วิถีชีวิตของพวกเราแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ท่านก็ทราบแล้วว่าทะเลจีนใต้นี่ตอนนี้หมิ่นเหม่ที่สุดใครจะนึกครับว่ารัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะครับ
ครับ
ประชุมที่สิงคโปร์เสร็จก็จะมาที่กัมพูชาเพราะเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยให้ทั้งจีนนะครับมาสร้างฐานทัพมีเรือรบประจำการที่นี่เอียงไปทางจีนมาก เขาดำเนินกันทุกวิถีทางนี่เราไม่ได้พูดถึงบ้านเรานะครับ
ครับ
ผมอยากจะเรียนว่าบ้านเราตอนนี้เนี่ยครับมีทางเดียวที่จะรับมือไหวคือวันหนึ่งครับ เราต้องสร้างพลังขึ้นมา พลังด้านอาหารก็ดีนะครับแล้วก็ที่มองมาได้คือเรื่องกองทัพนะครับผมนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับว่า ถ้ากองทัพเราไม่แกร่งนี่เราลำบากนะครับ
ครับ
ดูสงครามที่ยูเครนดีครับหรือสงครามที่ไหนๆก็ตามครับสุดท้ายแล้วต้องพึ่งตัวเองนะครับ
ครับ
ต้องพึ่งตัวเองให้มากนะครับ
ครับผม
แล้วผมก็ต้องขอบคุณทางอุทยานครับที่เราจะจัด เขาเรียกว่าเป็นช็อตพิเศษนะครับ ที่เราว่าการเตรียมตัวรับมือสงครามโลกครั้งที่3ซึ่งผมก็จะนำเรียนให้พวกเราได้ทราบกัน ก็อยากให้พวกเราตื่นตัว คือจะบอกว่าไม่นิ่งเลยผมก็ว่าลำบากนะครับส่วนรัฐบาลเนี่ยผมก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ ก็รู้กันเต็มที่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่า ประเทศไทยเราต้องมีบุญเสมอครับมีบุญมี เราก็มีบารมีของเบื้องบนเราต้องคุ้มครอง
ครับผม
ถึงที่สุดเราต้องผ่านพ้นไปได้แต่ตอนนี้ก็ เราก็ทำหน้าที่ของเราในฐานะประชาชนที่เป็นของประเทศชาติก็ทำกันเต็มที่ในทางที่ทำอยู่ขณะนี้นะครับ
ครับ
ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
ครับ ก็ กราบเรียนไปถึง คนไทยทุกท่านนะครับที่ชมรายการนี้หรือจะช่วยแชร์รายการนี้ออกไปให้กว้างขวางเราต้องเตรียมตัวครับ อย่างน้อยเราเตรียมเรื่องตัวเองก่อนนะครับ ควรจะใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดนะครับมีเงินมีทองเก็บจะมากจะน้อยสามอาหารนะครับท่านที่มีที่ดินไร่นาก็ต้องเตรียมการไว้ สถานการณ์มันตึงเครียดจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณท่านนาวากาศเอกสำริด เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็กราบขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ช่วยให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยมาโดยตลอดขอบพระคุณครับลาก่อนครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ